สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแรงดึงและแรงผลักกันค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นตามมาชมกันเลยค่ะเด็กๆ แรงดึงและแรงผลักมีความแตกต่างกันนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปดูความหมายของแรงดึงและแรงผลักกันค่ะ แรงผลักหมายถึงการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศออกจากตัวนะคะ โดยในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปชมตัวอย่างแรงผลักที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรากันค่ะ แรงผลักแรกนะคะก็คือการเตะฟุตบอลนั่นเองค่ะเด็กๆ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าเมื่อเราออกแรงเตะลูกฟุตบอลไปข้างหน้าแล้ว ลูกฟุตบอลจะเคลื่อนที่ออกห่างจากตัวเรา แรงนั้นก็คือแรงผลักนั่นเองค่ะ แรงผลักต่อไปนะคะก็คือการเล่นบาสเกตบอลค่ะ การที่เราออกแรงโยนลูกบาสลงห่วงนั้น เรามีการออกแรงให้ลูกบาสเคลื่อนที่ไปข้างหน้าออกห่างจากตัวเราค่ะ นั่นก็คือแรงผลักนั่นเองค่ะเด็กๆ แรงผลักต่อไปก็คือการปั่นจักรยานนะคะ เมื่อเราออกแรงปั่นจักรยาน เราจะมีการออกแรงถีบส่วนที่เป็นบันไดจักรยานให้ออกห่างจากตัวเรานะคะ ทำให้จักรยานเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แรงนั้นก็คือแรงผลักนั่นเองค่ะ แรงผลักต่อไปก็คือการตีแบดมินตันนะคะ เด็กๆเคยเล่นแบดใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าการที่เราตีแบดคือการที่เราออกแรงผ่านไม้แบดเพื่อผลักลูกแบดให้ออกห่างจากตัวและเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แรงนั้นก็คือแรงผลักนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับการตีปิงปองเหมือนกันนะคะ การที่เราตีปิงปองคือการที่เราออกแรงผ่านไม้ปิงปองเพื่อผลักลูกปิงปองให้ออกห่างจากตัวเราไปด้านหน้า แรงนั้นก็คือแรงผลักเหมือนกันค่ะ แรงผลักต่อไปก็คือการเปิดประตูที่มีบานพับแบบเปิดออกจากตัวนะคะ หากนักเรียนต้องการเปิดประตูลักษณะนี้ นักเรียนจะต้องออกแรงผลักประตูนะคะ เช่นเดียวกับการเปิดหน้าต่างที่มีบานพับแบบเปิดออกจากตัว ที่ต้องอาศัยแรงผลักในการเปิดเหมือนกันค่ะ แรงผลักตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือการเข็นรถที่เสียนั่นเองค่ะ การเข็นรถที่เสียให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้า เราต้องออกแรงผลักรถไปข้างหน้า เพื่อให้รถเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะคะ แรงผลักตัวอย่างต่อไปก็คือการวิดพื้นนั่นเองค่ะ การวิดพื้นคือการออกกำลังกายโดยการดันตัวเองขึ้นจากพื้น คือการออกแรงผลักพื้นเพื่อให้ร่างกายของตัวเองยกขึ้นค่ะ แรงผลักต่อไปนะคะก็คือการเข็นรถเข็นเด็กค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าหากต้องการให้รถเข็นเด็กเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เราจะต้องออกแรงผลักรถเข็นเด็กไปข้างหน้านะคะ เช่นเดียวกับการเข็นรถเข็นในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เราต้องออกแรงผลักรถเพื่อให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้าเหมือนกันค่ะ ต่อไปคือแรงดึงนะคะ แรงดึงหมายถึงการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศเข้าหาตัวค่ะ เรามาดูตัวอย่างการออกแรงดึงในชีวิตประจำวันกันนะคะเด็กๆ ตัวอย่างแรกของแรงดึงนะคะก็คือการเปิดประตูรถยนต์ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าทุกครั้งที่เราจะขึ้นรถ เราต้องออกแรงดึงเพื่อให้ประตูรถของเราเปิดค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือการเปิดประตูที่มีบานพับแบบเปิดเข้าหาตัวค่ะ หากนักเรียนต้องการเปิดประตูในลักษณะนี้นะคะ นักเรียนจะต้องออกแรงดึงประตูนะคะ เช่นเดียวกับการเปิดหน้าต่างที่มีบานพับแบบเปิดเข้าหาตัว ที่ต้องอาศัยแรงดึงในการเปิดค่ะ แรงดึงตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือการเล่นชักเขย่อค่ะ การละเล่นชักเขย่อคือการเล่นที่ผู้เล่นต้องออกแรงดึงเชือกเข้าหาตัวเองนะคะ โดยแรงดังกล่าวก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็คือการลากรถยนต์ที่เสียนะคะ ในบางครั้งหากรถยนต์ของเราเสียและอู่ซ่อมรถอยู่ไกลเกินไปจนเราไม่สามารถเข็นรถให้ไปถึงได้ นักเรียนอาจจะต้องโทรเรียกรถลากเพื่อมาลากรถที่เสียนะคะ โดยแรงที่ใช้ลากก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะ แรงดึงตัวอย่างต่อไปก็คือการจูงสุนัขนั่นเองค่ะเด็กๆ นักเรียนเคยพาสุนัขไปเดินเล่นโดยใช้เชือกจูงใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า สุนัขบางครั้งจะพยายามวิ่งไปข้างหน้าก่อนเรา เราจึงต้องออกแรงดึงเชือกไว้ แรงนั้นก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะ แรงดึงตัวอย่างต่อไปก็คือการลากกระเป๋าเดินทางนะคะ ในการลากกระเป๋าเดินทาง นักเรียนต้องออกแรงดึงเพื่อให้กระเป๋าเคลื่อนที่ตามตัวเราที่เดินไปข้างหน้า แรงนั้นก็คือแรงดึงค่ะ เช่นเดียวกับการลากรถเข็นขนของนะคะ ที่เราต้องออกแรงดึงเพื่อให้รถเข็นเคลื่อนที่ตามเรามาข้างหน้าเหมือนกันค่ะ แรงดึงตัวอย่างต่อไปก็คือการลากยางรถยนต์นะคะ การลากยางรถยนต์คือการออกกำลังกายโดยใช้เชือกมัดยางรถยนต์และผูกติดกับตัวเราไว้ พร้อมกับออกแรงลากยางรถยนต์ แรงนั้นก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างแรงดึงต่อไปก็คือสุนัขลากเลื่อนนะคะ ในอดีตประเทศเมืองหนาวใช้สุนัขลากเลื่อนเพื่อขนสิ่งของ โดยเจ้าของจะทำการผูกสุนัขเข้ากับเลื่อน ให้สุนัขออกแรงลากเลื่อนนะคะ เพื่อให้เลื่อนเคลื่อนที่ไปด้านหน้า แรงนั้นก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะ แรงดึงตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือการยกกล่องหรือยกสิ่งของนะคะ หากนักเรียนต้องการยกกล่องหรือสิ่งของ นักเรียนต้องอาศัยแรงดึงสิ่งของเหล่านั้นขึ้นมาหาตัวนะคะ แรงนั้นก็คือแรงดึงนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับการหยิบอาหารหรือแก้วน้ำขึ้นมารับประทานหรือดื่ม เราก็ต้องใช้แรงดึงดึงอาหารหรือน้ำเข้าหาตัวเราเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เรามาช่วยกันสรุปสาระสำคัญนะคะ แรงผลักคือการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางออกจากตัว ส่วนแรงดึงคือการออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเข้าหาตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นะคะนักเรียน การบ้านคือใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ ใบงานที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆวันนี้ชั่วโมงวิทยาศาสตร์ของเราก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ